ไฟสว่างไปไหน ลำปางแห่งห้องเจ้ามากึดกองก็พูดผ่องลาง
ครูบาเจ้าศรีวิจัยก็ได้ไข่จา อภิมหาสัจจาเสกซอย ว่าตนบุญสูบเดียวนี้ยังน้อยวันน่าจะก้อยแผ่บุญสมปาน ในเวียงละกรยอดมอนสถานจักได้สาสารศีลธรรมแห่งเจ้าเป็นห่มเป็นเงาเขาเจ้าพี่น้อง
สัจจวาตีนี้มีความหมาย จุมคนตั้งหลายไม่หันดังอัน ว่าจักเป็นไผ คนใดในหันมีบุญมิ่งจันมาเกิดเมืองเฮา คำพยากรณ์ก่อนนั้นหมู่เขาจึงมาหันเอาปางหลังเมื่อลาเมื่อเจ้าครูบาเกษมใหญ่แล้ว
ตามกรรมนั้นเล่าป่อเจ้าน้อยหนุ่มสลีบุญจูแม่เจ้าบัวจร กำเนิดบุตรตาลูกลายอดมอนยามเมื่อละอ่อนบวชเป็นสามเณร เป็นกำหนดฟ้าจัตตากะเกณฑ์ฮือมาบำเพ็ญศีลธรรมใหญ่กว้างเตี้ยวมักกะตางอย่างกำว่าไว้
อุปสมบทหมดจดสดสี ดังยอดมณีอรุณส่องลา ครูบาอาจารย์ท่านมีลุ่มฟ้าเจ้าตนบุญกล้าเสาะหา เฮีย บาลีมาคตมันจดมันเขียนภาวนาเปลี่ยนสมาธิตั้งมันส่องหูเล็งหันญาณอันเลิศแล้ว
เอาดงป่าจ้า เป็นมหาสถาน มุ่งสร้างสมปานดวงบานแก่กล้า บำเพ็ญอุกฤษจิตหมายปลายนาไปสู่เมืองป้ามหาเนรปาน
สวัสดีเจ้า สื่อศิลป์ถิ่นล้านนามาแล้วเจ้าซอซอสตริงประวัติครูบาเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโก ซึ่งงานก็จะมีในวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด และก็ยี่สิบเก้า สามวันเนาะประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หนึ่งร้อยสิบสาม ปีชาตกาลหลวงพ่อเกษมเขมโกเจ้าวันผูกเสาร์เจ็ดเนาะทีมงานสวทลำปางของเราก็จะไปไล่บรรยากาศสดๆเจ้า ที่บริเวณ เป็นห้องว่าหลวงพ่อเกษมเขมโกสถานปฏิบัติธรรมนะเจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกเจ้าก็ติดตามได้ตามเพจของสวทลำปางเนอคุณฟังเจ้าสื่อศิลป์ถิ่นล้านนาวันนี้คนเมืองแม่นก่อถ้าบ่ใจคนเมืองนี่ฟังได้ก่อได้เจ้าถ้าอยากอู้เมืองแกวนก็ต้องฟังรายการสื่อศิลป์ถิ่นล้านนาวันนี้เราปะกันวันพุธ ที่ยี่สิบหกพฤศจิกายนเจ้าวันนี้สีเขียวเหนียวซับแต่ว่าอย่างว่าเนาะคุณผู้ฟังเจ้าเขาอยู่ในบรรยากาศของ ความ แสดงความ เป็นห้องว่าแสดงความอาลัยต่อพระพันปีหลวงอยู่นะเจ้า มามาติดตามเรื่องข่าวสารกันเลยเรื่องของภัยสแกมเมอร์นี่เป็นสิ่งที่เราจะต้อง อู้เตือน ฮือกับพี่น้องประชาชนได้ฮู้เต้าตันป้องกันภัยสแกมเมอร์เนาะในช่วงเจ้าน้องๆก็ได้มีการ อู้เอิญข่าวสารสแกมเมอร์ในช่วงของ เก้าสิบเจ็ด Radio ในช่วงบ่ายก็ยังเตือนกันเนาะเพราะเตือนได้ตลอดเวลาบางคนอาจจะบ่ได้ฟังในช่วงเจ้าฟังในช่วงสื่อศิลป์ก็สามารถติดตามได้ในช่วงของหูตันป้องกันภัยสแกมเมอร์วันนี้น้องซีดีเจน้องซีดีเจน้องเต้มีข่าวสารอยากจะแจ้งเตือนคุณผู้ฟังแฟนรายการห้อง เจอเลยเจ้า
ก็อยากจะเตือนภัยระวังเรื่องของมิจฉาชีพช่วงวิกฤตทางภาคใต้นะครับผมน้ำท่วมที่ผ่านมานี้นะครับคือมีการหลอกขายสินค้านะครับของที่ไม่จำเป็นนะครับหรือของที่จำเป็นอย่างเช่น อาจจะเป็นของที่สำหรับช่วยช่วยเหลือของผู้ประสบภัยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรือยางก็ตามหรือรองเท้าก็ตามนะครับแต่สินค้าเหล่านี้นะครับมีการถูกแอบอ้างโดยมิจฉาชีพนะครับในการสร้างเพจ
อืม
Facebook ปลอมขึ้นมานะครับแล้วก็มีการโพสต์ขายราคาที่ถูกเกินจริงนะครับแล้วก็สุดท้ายก็หลอกให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับพอเราโอนเงินไปปุ๊บปรากฏว่าทาง Facebook นั้นปิดเพจหนีไปเลยครับตามตัวไม่ได้ครับผมแล้วก็ในเรื่องของการเรียกเก็บเงินปลายทางก็เหมือนกันครับสำหรับคนที่ประสบภัยน้ำท่วมก็อยากจะได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่นะครับแต่ว่ามิจฉาชีพหรือสแกมเมอร์เขาก็ใช้ช่องทางเหล่านี้นะครับมาหลอกลวงเอาทรัพย์สินนั่นเองครับผมส่วนเรื่องของการเก็บเงินปลายทางนะครับคือจะมีการ
อ๋อจ้ะ อืม อืม
จ่าหน้าซองว่าเป็นของใช้จำเป็นสำหรับวิกฤตน้ำท่วมเลยนะครับ เพื่อให้เกิดความเชื่อถือ
อืม
คนที่ประสบภัยก็จะคิดว่าเอ๊ะมันก็เป็นสินค้าที่ได้รับการช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่มา แต่พอแกะกล่องออกมาปุ๊บ
บ่ใจ
ข้างในอาจจะกลายเป็นก้อนหินหรืออะไรที่มันไม่ตรงปกขึ้นมานั่นเองนะครับ
อื ม เจ้า โอ้
ก็เพราะฉะนั้นก็คือต้องระมัดระวังแล้วก็ตรวจสอบกันอีกทีนะครับ ในการเช็คให้ถูกชัวร์นะครับ ผมเช็คเครดิตให้ดี หรือว่าถ้าเป็นร้านที่มีรีวิว จะมีโอกาสที่ว่าจะเป็นของจริงมากกว่านะครับผม แล้วก็ถ้าไม่มั่นใจอย่าเพิ่งรีบโอนเงินนะครับ ต้องตั้งสติ แล้วก็ฝากคุณคุณผู้ฟังนะครับว่าถ้าหากไม่มั่นใจให้เรารีบปฏิเสธไว้ก่อนดีกว่า หรือถ้าเป็นของที่ท่านไม่ได้สั่งนะครับ ก็ควรที่จะตั้งสติแล้วก็เช็คให้ถูกชัวร์อีกรอบหนึ่งนะครับผม เพื่อที่จะไม่เป็นการถูกหลอกลวงจากสแกมเมอร์นะครับ
เจ้า สรุปแล้วคือต้องมีคาถาป้องกันตัว คาถาป้องกันตัวก็คือ อย่าฟั่งอย่าหีบ อย่าไปฟั่งโอนนะ อย่าฟั่ง <laughs> ห้าม ห้ามรีบโอนนะเจ้า ตั้งสติก่อนที่จะ เอ่อ บอกว่าจะเช็ค เช็คคือดี ก่อนที่จะชัวร์ เออ ก่อนที่จะแชร์ <laughs> เช็คคือชัวร์ก่อนแชร์ เออ จะอู้กำนี้สับสนนะเจ้า เอาตั้งหน้าตั้งหลัง ตั้งหลังเป็นตั้งหน้า เหมือนกับ เอ่อ ภาษาต่าง ต่างชาตินะ <laughs> ป้าแอล <laughs> น้องซีล่ะครับ มีอะไรอย่างจะเตือนเรื่องของสแกมเมอร์พ่อง
เอ่อเรื่องสแกมเมอร์ก็อย่างที่น้องเต้นะพูดไปเมื่อสักครู่นี้แต่ผมจะขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเอ่อทุกวันนี้นะมีสายเข้ามีเอ่อใครที่โทรหาเรานะฮะก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจที่จะรับสายนะครับนะมีเบอร์แปลกๆนะครับเนี่ยสามารถที่จะเอ่อล้วงความลับเราได้เลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือปลอมแปลงเอ่อเรื่องของเสียงได้นะครับ เชื่อไหมว่าเสียงที่เราได้ยินนะอาจจะไม่ใช่เสียงคนที่เรารู้จักจริงๆ แต่เขาเอาเสียงอาจจะเป็นญาติพี่น้องหรือเพื่อนสนิทเรานะครับ เอามาปลอมแปลงแล้วก็เลียนแบบนะเพื่อที่จะหลอกเราให้เกิดการสับสนหรือว่าโอนตังได้นะฮะแบบเนี่ยกำลังเดือดร้อนนะ มีพอจะมีสักเท่านี้เท่านี้ไหมนี่อันนี้ต้องระวังนะครับนะเอ่อทำไมไม่เอาเบอร์โทรมาอ๋ออันนี้ยืมยืมพี่ที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยครับนะเรื่องของ เอ ไอ ที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยีแล้วก็สังคมเราก็เป็นเรื่องที่ต้องใช้วิจารณญาณด้วยนะครับผมนะสำหรับเรื่องของ เอ ไอ ในการใช้เสียงนะครับ
อำเภอเมืองลำปาง ร่วมกับมูลนิธิไตรลักษณ์เขมกะภิกขุ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น และผู้นำท้องที่จังหวัดลำปาง ขอเชิญพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ร่วมงานประเพณี งานบุญตามรอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้า หลวงพ่อเกษมเขมโก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบรอบ หนึ่งร้อยสิบสาม ปี ชาตกาลของหลวงพ่อ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ที่สถานปฏิบัติธรรม หลวงพ่อเกษมเขมโก ตำบลต้นธงชัย อำเภอเมือง จังหวัดลำปาง ชมขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะ แบบล้านนาโบราณ อันยิ่งใหญ่ นิทรรศการคติธรรม และประวัติของหลวงพ่อเกษมเขมโก ร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง พระสงฆ์จำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่ รูป ฟังธรรมเทศนา และสวดพระพุทธมนต์ ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ เจริญจิตตภาวนา พิธีสวดพระอภิธรรม ถวายบูชาคุณ เลือกซื้อสินค้าโอท็อป สินค้าท้องถิ่น ผลิตผลทางการเกษตร และสินค้าราคาประหยัด ติดตามรายละเอียดได้ที่เพจ เฟซบุ๊ก ที่ทำการปกครอง อำเภอเมืองลำปาง แฟนเพจ โทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สี่ สอง สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า
หลวงพ่อเกษมเขมมะโกจังหวัดลำปาง
ก็เจิญนะเจ้ามาร่วมงานหลวงพ่อเกษมเขมโกในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปดนะเจ้าซึ่งบรรจุในปฏิทินการท่องเที่ยวไปเรียบร้อยแล้วนะเป็นปฏิทินการท่องเที่ยวประจำปีเนาะเชิญชวนพี่น้องชาวลำปางตลอดถึงนักท่องเที่ยวแขกแก้วที่จะมาเยือนนครลำปางในห่วงวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ร่วมงานประเพณีงานบุญตามฮอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกครบรอบหนึ่งร้อยสิบสามปีชาตกาลนะเจ้าอาที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกตำบลต้นธงชัยอำเภอเมืองลำปางจังหวัดลำปางเจ้าโดยภายในงานมีการจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปสินค้าท้องถิ่นแล้วก็ สินค้าราคาประหยัดสินค้าเกษตรอินทรีย์ เป็นประจำทุกวันตลอดงานนะเจ้าและก็มีนิทรรศการประวัติหลวงพ่อเกษมเขมโกตยเนาะเสาร์เจ็ดนี่จะมีขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะหลวงพ่อเกษมเขมโกในช่วงบ่ายโมงสามสิบเก้านาทีเออบ่ายสองโมงสามสิบเก้านาทีนะเจ้าแล้วก็ เป็นขบวนอัญเชิญเครื่องสักการะแบบล้านนาโบราณโดยในช่วงเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบเก้านาทีต่อจากนั้นเวลา สิบแปดนาฬิกาก็จะเป็นพิธีเปิดงานประเพณีงานบุญตามฮอยศรัทธาไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกครบรอบหนึ่งร้อยสิบสามปีชาตกาลหลวงพ่อเกษมเขมโกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่วนในวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนก็ เริ่มตั้งแต่เก้าโมงเกิ่งโดยประมาณเนาะก็จะมีพิธีแสดงพระธรรมเทศนาพิธีสวด พระพุทธมนต์พิธี ปูจาคุณงามความดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะตั้งแต่เก้าโมงเกิ่งพอช่วงเที่ยงก็จะมีการออกโรงทานเวลา หกโมงแลงก็จะมีการทำวัดเย็นนั่งสมาธิเจริญจิตตภาวนาพอสองทุ่มปุ๊บก็มีเทศนะเจ้ามีการแสดงพระธรรมเทศนาเนาะแล้วก็พิธีสวดพระอภิธรรมถวายบูชาคุณหลวงพ่อเกษมเขมโกอันนี้คือเอาสำหรับกำหนดการวันที่สิบแปดวันที่สิบเก้านี่ถ้าสิบเจ็ด สิบแปดไผมาบัตตานนี้เนาะตื่นเจ้าหกโมงเกิ่งเนาะก็จะมีพิธีแสดง พระธรรมเทศนาพิธีสวดพระพุทธมนต์และกับพิธีบูชาคุณงามความดีหลวงพ่อเกษมเขมโกนะเจ้าในช่วง เก้าโมงเกิ่ง เนาะแต่ว่าในช่วงเช้าของวันที่สิบเก้า หกโมงเกิ่งก็จะมีพิธีทำบุญตักบาตรนะเจ้าก็เจิญจวนกันแล้วกันไปทำบุญตักบาตรเนาะแล้วก็มีแม่แรงก็มีเหมือนกันนะเจ้ามีตลอดทั้งสามวันก็จะมีเรื่องของการแสดงพระธรรมเทศนาพิธีสวดพระอภิธรรมถวายเพื่อเป็น บูชาคุณนะเจ้าพิธีสวดพระอภิธรรมถวายบูชาคุณหลวงพ่อเกษมเขมโกใครที่จะร่วมออกลงโฮงตาลก็ติดต่อตามอำเภอเมืองลำปางได้นะเจ้าอย่างที่ท่านนายอำเภอได้มาร่วมรายการตะวาก็ได้บอกแล้วเนาะเพราะว่ามี ลูกศิษย์หลวงพ่อเกษมเนาะศิษยานุศิษย์เนี่ยนักหลายนะเจ้าที่จะมาร่วมออกโฮงตาลทีเนี้ยพื้นที่ที่เป็น กำหนดไว้ในโดมทั้งหมดเนี่ยในโซนด้านหลังด้านหลังรูปเหมือนหรือว่าด้านหลังมณฑปหลวงพ่อเกษมนะก็จะมีทั้งหง ที่ออกโรงตาลมีทั้ง สินค้าโอท็อปคือได้เลือกซื้อเลือกหาของดีตัวนะเจ้าอันนี้ก็บอกไว้เลยว่าในเรื่องของการที่เคยปิดถนนเกิง ไม่ว่าเกิงตางเออไม่ใช่เกิงตางส่วนนั้นมันมีมีช่องจราจรเออปิดไปช่องจราจรหนึ่งนะบัดเดี๋ยวปีนี้นี่จะปิดถนนในวันพุธต่ออันเริ่มตั้งแต่เที่ยงจนถึงสามทุ่มเนาะแล้วก็ส่วนวันอื่นๆอย่างเสาแปดเสาเก้าเนี่ยก็เปิดถนนตามปกติอย่างที่เราเคยหันภาพจำว่า ปิดถนนเส้นหนึ่งเนี่ยพี่น้องชาวบ้านที่อยู่ในเส้นที่ปิดถนนหน้าบ้านไปก็จะเข้าออกลำบากปีนี้ก็เลยปรับผังใหม่ปรับเปลี่ยน ผังที่จัดงานใหม่ก็คือจัดด้านหลัง มณฑปหลวงพ่อเกษมให้เลยเนาะจัดทุกอย่างภายในโดมตั้งหลังมีที่จอดรถนะเจ้ารองรับ ผู้ที่จะไปไหว้สาไปแอวงานบุญได้เนาะความสะดวกความปลอดภัยมีหมดการดูแลในเรื่องของความปลอดภัยก็จะมีต่าง ตำรวจนะเจ้าก็ดูแลความปลอดภัยมีจิตอาสาโอ้ไปไหว้สาได้อย่างสบายใจเจ้าปีนี้มีการจัดระเบียบจัดโซนจัด ทุกอย่างนะเจ้าบ่ได้รบกวน พี่น้องชาวบ้านที่อยู่บริเวณหันเนาะที่เขาเคยจัดบนถนนของดีโอท็อปอะไรอย่างก็ปิดถนนไปเส้นหนึ่งเนี่ยก็ทำให้ผู้ที่ใจยวดยานพาหนะมีความลำบากในช่วงก่อนๆหน้าหันแต่ปีนี้ทุกอย่างจัดภายในบริเวณสถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกคือด้านหลังนั่นเลยนะเจ้าก็จะมาเป็นปัญหาในเรื่องของการใช้เส้นทางในช่วงนั้นเจ้าก็เอิ้นบอกคุณผู้ฟังไว้ก่อนเนาะสื่อศิลป์ถิ่นล้านนาอะ ถ้าบ่อู้เรื่องของครัวเมืองอืมก็จะบ่ใช่คนเมืองละเดี๋ยวเราจะไปติดตามกันนะเจ้าว่าวันนี้ในช่วงของ สุภาษิตล้านนาเนี่ยเออว่าดีเจเต้และก็ดีเจซีเนี่ยเป็นเตรียมสุภาษิตล้านนา เกี่ยวกับอะหยังหรือว่ากำเมืองอู้ม่วนเกี่ยวกับอะหยังมานำเสนอคุณผู้ฟังนะเจ้าเข้าไปติดตามในช่วงของสุภาษิตกำเมืองกันเจ้า
ช่วงสุภาษิตกำเมือง
สุภาษิตกำเมืองวันนี้เสนอกำว่า
ครับวันนี้เสนอนะครับมี อย่าอวดสูงกว่าป่อแม่อย่าอวดแก่กว่าอาจารย์ครับผม
อืมหมายความว่าจะใด
ก็คือถ้าถ้าเป็นคำแปลนะครับตอนนี้ผู้ผู้ฟังนี่จะอาจจะมีคนทางภาคอื่นๆด้วยนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้ดีเจพี่ซีนะครับอู้เป็นภาษาไทยเนาะครับภาษาไทย
อ๋อแปลเป็นเป็นภาษาไทยเนาะอ่าเป็นภาษาไทยกลางอ่ะ
แปลแปล อ่าได้ครับ ไทยกลาง
หมายความว่าจะใด
ครับ ความหมายนะครับคืออย่าอวดตัวเหนือกว่าผู้มีพระคุณนะฮะ หรือผู้มีประสบการณ์นะที่ได้เลี้ยงดูนะหรือว่า ประสาทวิชาความรู้ให้นะครับ เรื่องนี้ก็ เป็นเรื่องที่พบเจอได้ในสังคม มนุษย์เราทั่วไปนะครับก็ เขาเรียกว่าต้องมีความ อ่อนน้อมถ่อมตนนะถ่อมตัวแล้วก็เชื่อฟังใน สิ่งที่ผู้ที่มีประสบการณ์สอนเรานะผู้ที่เลี้ยงดูเรามาผู้ที่ เป็นห่วงเราให้ความรู้เรานะครับนะ ใช้ได้นะใช้ได้สามารถเอาไปปรับใช้นะในชีวิตประจำวันแล้วก็ เพิ่มเขาเรียกว่าเป็นทักษะ ในการแยกแยะความคิด ได้ในการทำงานด้วยหรือว่าการที่เราต้องไป พบเจอกับสังคมรอบนอกนะครับ
อืมเจ้าจะไปอวดอย่างก็ย้ำแหมกรรมสุภาษิตกรรมนี้
จะไปอวดสูงกว่าป่อแม่แล้วก็อย่าอวดแก่กว่าอาจารย์ครับพอดี
อ่า บางคนนี่อวดหลวกเนาะอู้
แม่น
อู้ได้รับความรู้จะอี้อูดแน่นวิชานี่แน่นทฤษฎีแน่นเนาะปฏิบัตินี่มันแน่ใจบางคนก็โอ้ยพ่อแม่นี่เป็นเกิดมาก่อนเกิดมาเมินบางทีพ่อแม่ไม่ได้เรียนสูงอย่างลูกอ่ะอ่ะพ่อแม่จบประถมแต่นั้นนะมัธยมแต่อันนะเอียเนาะแต่ลูกเรียนอู้จบถึงด็อกเตอร์เอียพอนี้พอมาสื่อสารมาอู้กันก็บ่เข้าใจบางคนก็ อวดเก่งอย่าพ่ออย่าแม่ทั้งที่พ่อแม่เนี่ยเกิดก่อนลูกแล้วก็สอนอบรมเลี้ยงดูลูกมาเอเนาะอันนี้คล้ายๆกับฮือเจียฟังบางอันเป็นก็คงบ่มี
แม่นครับ
อ่าเป็นห้องว่าศิษย์ต้องมีครูมันก็พ่อแม่ก็เป็นครูคนแรกของลูกๆอ่าเขาจะต้องเจือฟังกำจมกำด่า
อ่า แม่นครับ แม่นครับ
ฟังตึงบ่ม่วนหูแต่ถ้าเฮา เงี่ยหูฟังสักน้อยหนึ่งอันนั้นน่ะคือความห่วงใยคือกำสอนที่ดีที่จะนำปาเฮาได้มีสติปัญญากึดเนาะนี่กำสอนกำด่ากำจมบางคนกำจมกำด่าฟังตึงบ่ม่วนหูนะจะอู้อย่างนักอีนะเออนั่นคือกำสอนเนี่ยของพ่อแม่เนาะเปิ้นก็เลยว่าโอ้ยไปอวดลวกกว่าพ่อแม่นะอีนะพ่อแม่นี่เลี้ยงตัวเก่ามาตินเต้าฟ้าหอยนะอีเนาะเออบัดเดี๋ยวนี้สูงละเฮียนก็สูงโดยด็อกเตอร์แกอย่างอันอย่างอีอูกับพ่อกับแม่บ่ฮู้เรื่องกายเป็นพ่อแม่นี่เอ่ออู้บ่ฮู้เรื่องไปอีนะอู้กับตัวเก่าไปอย่าบ่ใจนะเราต้องแยกไว้คนละโซนคนละเรื่องคนละส่วนเนาะ
แม่นครับ
อ่าเจ้าคนที่ รู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนเชื่อฟังครูบาอาจารย์หรือว่าเชื่อฟังคุณครูอ่ะ อันบ่มีที่มาที่ไปของศิษย์ได้ดีเพราะมีครูสั่งสอนมันก็เออใกล้ๆกันนี่คือเปรียบเทียบสำนวนเมืองกำเมืองกับไทยกลางให้ฟังนะเจ้าสื่อศิลป์ถิ่นล้านนาสวทลำปาง FM เก้าสิบเจ็ด MHz ดูแล้วอู้ไปอู้มาหันก็เออ ตายรายการแฮมละบัดเดี๋ยวนี้ <laughs> บ่ายสองโมงห้าสิบสามนาทีเราจะต้องบอกว่าวันนี้นี่ในเรื่องของ ของกินคนเมืองนี่คงบตันละเดี๋ยวเอาไว้วันต่อๆไปกันแล้วกันเนาะอย่างวันพุธดีต้องบอกว่าต้องฝากรายการเนาะเปิดเพลงการอย่างการจะเป็นช่วงฮับสัญญาณอยู่ละเนาะเพราะวันพุธทีมงานเราจะไป live สดบรรยากาศสดๆในขบวนอ่า เป็นห้องว่าขบวนแห่เครื่องสักการะล้านนาโบราณที่งานหลวงพ่อเกษมเขมโกทีมน้องฝึกงานก็จะต้องเกาะสัญญาณ จากหันเนี่ยมาออกอากาศเนาะให้คุณผู้ฟังที่ได้ฟังตามคลื่นปกติ FM เก้าสิบเจ็ด MHz คือควบคุมการออกอากาศเนาะอันนั้นทั้งภาพทั้งเสียงอันนี้ก็ต้องออกเสียงตัวนะเจ้าเราฝากไว้ตัวว่าวันพุธนี้สื่อศิลป์ถิ่นล้านนาเขาจะปะกันปุ่นกับบรรยากาศที่สถานปฏิบัติธรรมหลวงพ่อเกษมเขมโกกับขบวนแห่เครื่องสักการะแบบล้านนานะเจ้ากับงานไหว้สาอริยสงฆ์เจ้าหลวงพ่อเกษมเขมโกคือได้ติดตามกันจนถึงช่วงพิธีเปิดเลยนะเจ้าอ่ะอันนี้ก็ฝากน้องๆไว้ตัวเนอร์วันพุธนะเจ้าวันนี้เราสามคนต้องลาคุณผู้ฟังแต่เพียงเต้าอี้นะเจ้าโชคดีมีความสุขกู้คนสวัสดีเจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ